มาให้น้ำทุเรียนค่ะ ดูหญ้าสิคะ งามจะท่วมทุเรียนอยู่แล้วค่ะทุกคนค่ะ ดูสิ โอเค สวย นี่ รอน้ำแข็งไปโรงเรียนนะคะ แต่ว่าน้ำแข็งไม่สบายค่ะ ช่วงนี้ ไปโรงเรียน3วัน ติดหวัดมาค่ะ น้ำมูกไหล โอ้โห แม่ก็อุตส่าห์วางแผนไว้ว่า ถ้าน้องไปโรงเรียนวันจันทร์นะ แม่ก็จะมาตัดหญ้า ตรงนี้ค่ะ ตรงร่องแถวทุเรียนตรงนี้นะคะ แล้วก็แถวต้นไม้อื่นๆเนาะ แล้วที่เหลือก็จะระหว่างร่องตรงนี้ ระหว่างร่องตรงนี้นี่ก็จะเอารถไถตัดนะคะ แต่ไม่เป็นตามคาดนะทุกคน เดี๋ยวคงต้องเอาน้องมาทำงานด้วยค่ะพรุ่งนี้ ให้น้องอยู่ตรงนู้น ให้น้องอยู่กระต๊อบนะคะ แล้วก็ค่อยให้น้องรอแม่อยู่ข้างบน แล้วก็ แม่ก็จะตัดหญ้าค่ะ หัวนี้เป็นไงบ้าง โอเค ได้อยู่นะ ที่จริงน่าจะทำแบบนี้เนาะทุกคน แล้วก็มัดแบบนี้ แล้วก็ตั้งแบบนี้ใช่ไหมคะ ตั้งขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำค่ะ <laughs> แล้วก็มัดแบบนี้เนาะ ตั้งเสาแบบนี้ให้น้อง แล้วก็แบบนี้ เราก็จะได้ อุ๊ย แบบนี้เลย กระจายหาน้องแบบนี้เลย แล้วก็ถ้าจะปลูกอะไรรอบต้นก็ค่อยเอามาปลูกเนาะ ดีไหมคะ เป็นการประหยัดน้ำไปในตัวค่ะ นี่วางไว้ก่อน วางแบบนี้ไปก่อน วันนี้นี่มากับน้องน้ำแข็ง2คนค่ะ มาเอาหน่อไม้นะคะ ตัดหน่อไม้ ไปทำหน่อไม้ส้มนั่นเองค่ะ มาดูต้นนี้กันทุกคน ว่าเป็นยังไง ตะกี้นี้ไปปั๊มน้ำ ดึงปั๊มน้ำ หนูตัวเบ้อเร่อ เฮ้ย น้ำมันหมดเหรอ?